งาน มันเป็นมีดที่ไม่มีเว็บไซต์ คุณหาเว็บไซต์ยังไงก็ไม่มี เพราะเขาไม่ได้ทำเว็บไซต์ และเป็นมีดที่เขาผลักเข้ามาในตลาดมาเป็นเวลานานแล้วนะครับ แต่ก่อนก็จะเลยมีตำนานว่า เฮ้ย มีดแลน แลนแท้แลนก๊อปวะ มันมีตำนานแบบนี้ด้วยนะ ทหาร จี ไอ ไปตั้งฐาน ไปตั้งฐานที่ประเทศจีน แล้วผลิตมีดแลนออกมาขาย มันมีนิยายนิยายมีดแลนมีมาเต็มเลยนะครับ จนปัจจุบันผมเริ่มมาจับโป๊ะมันได้แล้ว ว่าไอ้มีดแลนเนี่ย มันทำสองโรงงาน เหมือนไอติมไผ่ดองอ่ะ <laughs> ไม่รู้ไผ่ไหนไผ่จริงไม่รู้ละ เออ มันมันมีจริง ๆ นะ ทีเนี้ย แต่ก่อนน่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาแบ่งกันที่ไหน เพราะมันเหมือนกันเลย มันมาจากสายในการขายอ่ะ หลายคนก็บอกว่าไปก๊อปกันไปก๊อปกันมา แต่ผมก็บอกว่า ผมก็เลยสงสัยจนมาปัจจุบันน่ะ ผมก็เลยเข้าใจมันมากขึ้นว่า มันน่าจะมีสองเจ้า มันจะมีกลุ่มแลนกับกลุ่มแลนพลัส แลนพลัสไม่ได้ดีกว่าแลนนะ เออ มันคือแลนพลัส อ่ะ เอาตระกูลที่หนึ่งก่อน เอาตระกูลณปัจจุบันนี้ก่อน นี่คือแลนเก้าหนึ่งหนึ่ง นี่คือแลนเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ข้างกล่องก็จะเขียนไว้แบบนี้ แลนเก้าหนึ่งหนึ่งอ่ะเดี๋ยวคุณดูตามไปเรื่อยนะ แต่ไอแลนอีกอีกรุ่นหนึ่งนี่ผมรู้สึกจะไม่มีของที่นี่ ไม่เป็นไร ผมเล่าแห้งไปเรื่อยๆแล้วกัน แต่เดี๋ยวคุณดูดูดูแล้วกัน ดูแล้วกัน <laughs> อ่ะ นี่คือแลนเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ แบบนี้หน้าตาแบบนี้ จี สิบ แบบนี้นะ จี สิบ สีเขียว จี สิบ น่ะ มันเป็นเหมือนพลาสติกที่ขึ้นลาย ถ้าคุณสังเกตดีๆ มันจะมีแลนเก้าหนึ่งศูนย์ plus ที่มีสีเขียวอะแลนเก้าหนึ่งศูนย์ plus จี อาร์ มั้ง เป็นเหมือนอย่างนี้เลย แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือ ตรงนี้มันจะเขียนว่า plus กล่องเหมือนกันเลยนะ เออ แต่พลาสติกข้างในไม่เหมือนเป็นพลาสติกสีขุ่น ซองเนี้ยนี่ผมเรียกพลาสติกใส อีกรุ่นหนึ่งไอแลนเก้าหนึ่งศูนย์ plus เป็นพลาสติกสีขุ่น ตรงนี้ จี สิบ สีเขียวใช่ แต่ลายไม่ใช่แบบนี้ คนละลายกัน แล้วเอามันมาประกอบกันไม่ได้ด้วยนะสองรุ่นนั้นน่ะ ball bearing ข้างในอันนี้รู้สึก ball bearing จะสีขาวมั้ง เออ แต่ตัวนั้น ball bearing รู้สึกจะเป็นสีทอง มี ball bearing เหมือนกันด้วยนะ เออ เหมือนเตี่ยมีเมียสองคนน่ะ <laughs> แล้วแบ่งสมบัติกันไม่ลงอ่ะเมียหลวงก็เอาเมียน้อยก็เอาอ่ะ อ่ะ